นี่ครับ นี่ <coughs>
นักข่าวบุกในวันปล่อยตัวโจโดชอนทำให้เกิดความวุ่นวาย
แท็กซี่คันสุดท้ายที่เห็นโจโดชอนนั่งไปเป็นแท็กซี่ปลอมเหรอ
อัยการคัง คุณดูไม่ค่อยสบายใจอยู่นะครับเนี่ย
ฉันเหรอคะ ทำไม
คุณเป็นคนที่ทำให้โจโดชอนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาเป็นอิสระ เดี๋ยวผมจะไปถามผู้เชี่ยวชาญในแวดวงแท็กซี่ให้เผื่อมีความคืบหน้านะครับ ผมขอเลิกงานแล้วนะครับ <laughs> กินข้าวอร่อยครับ
ดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวนะ ผู้เชี่ยวชาญในแวดวงแท็กซี่เหรอ
อัยการคังฮานา
สวัสดีค่ะอัยการคังฮานานะคะ ขอโทษที่โทรมาดึกขนาดนี้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมีอะไรให้ช่วยครับ
ฉันได้ยินว่าคุณก็เคยทำบริษัทแท็กซี่บริการมาก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกบริษัทเล็กๆเองครับ
ไม่ทราบว่าเห็นข่าวโจโดชอนบ้างหรือเปล่าคะ
โจโดชอล ครับครับผมเห็นแล้ว
จำรถที่เขาขึ้นครั้งสุดท้ายตอนปล่อยตัวได้ไหมคะ มันเป็นแท็กซี่ VIP ค่ะ ฮัลโหล ท่านประธานคะ
เรามีแต่แท็กซี่ธรรมดาผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องแท็กซี่ VIP นะครับ <laughs>
อ๋อค่ะ ขอโทษที่อยู่ๆโทรมานะคะ
ไม่เป็นไรครับขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
การทำแบบนี้ มันวุ่นวายโดยไม่จำเป็นไหม คุณฆ่าเขาทิ้งไปเลยก็ได้ มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
คุณชอบเงินนี่ สนใจแค่นั้นก็พออย่างอื่นไม่ต้อง
โอเค ถ้าเพื่อเงิน ทุกอย่างก็โอเค
อะไร โอ้ โอ้ อันนี้ อะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเอ้ยเอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยมันนี่อะไรเนี่ยมันนี่สิ มันนี่ไอ้เวรเอ้ยฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดโถ่ไอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย